เอาละน่าจะพอสมควรแล้วเนาะลูกเนาะนะคะเดี๋ยวอาจารย์กดเริ่มเลยนะคนที่เข้าเกมมาแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวทางห้องส่งนะ ร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับ เพื่อนของเรานะที่เป็นตัวแทนเข้าเกมอยู่ในขณะนี้นะคะไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปฟาดฟันนะกับฝ่ายตรงข้ามนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะลูกเนาะ อ่านคำถามให้ดีก่อนนะแล้วก็อ่านช้อยให้ดียิ่งกว่าอ่านคำถามอีกนะคะ อันนี้อาจารย์พูดถึงแล้วนะ อ่านคำถามให้ดีนะอ่านคำถามให้ดี แต่อ่านช้อยต้องอ่านช้อยให้ดีกว่านะตัวเลือกต้องดูให้ดีกว่านะคะ มีใครตอบถูกไหมนะเดี๋ยวรอดู น่าจะตอบถูกกันหมดโอเคนะตอบถูกทั้งหมดเลยนะ10 คนเลยนะคะโอเคต่อไป มันจะมีกติกาอยู่ว่าตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วนะคะโอเคตอนนี้ number one นะคะก็คือนัดดาเนาะนะคะโอเค คลองที่กั้นระหว่างทวีปแอฟริกานะกับ ทวีปเอเชียคือคลองอะไรเอ๊ะนะคือคลองอะไรนะ ตะกี้นะอาจารย์พูดถึงไปแล้วนะ ผู้ชมในห้องส่งนะที่อยู่ในไลฟ์นะคะร่วมส่งกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะบางคนอาจจะตอบคอมเมนต์มาก็ได้นะลูกนะใครที่ไม่ได้เข้าเกมนะคอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์ก็ได้นะคะ ตอบนะใครที่ยังไม่ตอบจะหมดเวลาแล้ว โอเคมีคนหลงตอบคลองแสนแสบมาด้วยเหรอลูกคลองแสนแสบนะไม่ใช่นะลูกนะคำตอบก็คือคลองสุเอซนั่นเองนะคะ เพื่อนอาจจะกดผิดเนาะนะเพื่อนอาจจะกดผิดนะคะ rank number one นะคะก็ยังเป็นนัดดาอยู่นะลูกนะโอเคข้อต่อไปเลย คำตอบก็คือ 1,000 ภาษานะคะประมาณ 1,000 ภาษานั่นเอง นะปรากฏว่า Victory นะคะคนที่ชนะก็คือ ชนทิชานะปรบมือให้ชนทิชาด้วยนะคะโอเค